ชวนสงสัยอีกแล้ว นักร้องสาวชื่อดังเผยภาพมุ้งมิ้งคู่นักร้องหนุ่มรุ่นน้อง จากที่ก่อนหน้านี้ ทาทายัง โพสต์ภาพและคลิปคู่กับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง บุ๊กสิกพัฒน์ เศรษฐพงษ์พัฒน์จนหลายคนสงสัยความสัมพันธ์และได้เผยภาพยืนอยู่แถววัดพระแก้ว แคปชั่นชวนคิด วันที่ 15 มีนาคม 2023 ฤกษ์งามยามดี ซึ่งหลายคนก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าสาวทาทาจะว่าอย่างไร โดยล่าสุดทาทาได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์อินสตาแกรม @ทาตามิทายังเผยภาพคู่ บุ๊กสิกพัฒน์ เศรษฐพงษ์พัฒน์โดยระบุแคปชั่นว่าดีแค่รูปเดียว @เต้___ชินถ่ายให้ที่เหลือที่ถ่ายเองตามสภาพ 5555 What a night หนุกดีนะ @บุ๊กสิคาฟัต